พิภพมัจจุราชใครถึง ใครสร้างสรรค์ให้เป็นต้นไม้
พี่เชิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
กูก็บอก ไอ้เชิดไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งทำให้หัวเราะแป๊บนึง
ชอบมันแบบสีแม่งกลืนกันไปหมดเลย เอ้ยแล้วชอบเส้นของต้นอ่ะมันแบบว่า ในเฟรมมันน่าจะแบบใช่ในเฟรมมันจะมีเส้นๆอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ พร้อมนะครับ15 วินะพี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15เดี๋ยวไปอีกนะหก 17 18 19โอเคครับ ขอบคุณครับ
เชี่ยเหมือนกับพริบตาเลยอ่ะ
แต่พริบตาไม่เป็นไรพี่
เออใช่ไหม
เพราะมันยาว
เรามาดูกันครับว่าจะรอดหรือไม่รอด เป็นนายไม้นะฮะ
อืม
ไม่ใช่นายไม้
ข้างหลังอ่ะมันสว่างตรงนั้น แสงมันเข้าพอดี นี่หน้าพี่ เฮ้ยแต่พี่อยู่นิ่งอ่ะพี่แบบอยู่นิ่งเลย ได้แล้ว ได้แล้วพี่
มันอยู่ในแมกไม้ ตรงนี้มันจะดำๆใช่ไหม
เออทำไม